สวัสดีครับ ผมไอจาก ai it แบรนด์ Xiaomi หลายๆ คนน่าจะรู้จักเขากันดีครับ เพราะว่ามีอุปกรณ์ ไอ โอ ที ให้เราเลือกมากมาย มีทั้ง Smart Watch Smart Band Gadget ที่หลากหลาย และก็ smartphone หลากหลายซีรีส์มากๆ แต่ก่อนจะมาถึงณวันนี้นะครับ แบรนด์ Xiaomi มีหนึ่ง smartphone ซีรีส์ที่สร้างปรากฏการณ์และความสำเร็จให้กับแบรนด์ จนเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศไทย และก็ใน global หรือประเทศจีนก็ตาม นั่นก็คือ Redmi Note Series และหนึ่งในรุ่นที่ทำให้ Redmi Note Series เป็นที่รู้จักกันในบ้านเรามากจริงๆ ก็คงหนีไม่พ้น Redmi Note เจ็ด Series รุ่นนี้ครับ ซึ่งความแตกต่างนะตอนนั้นก็คือ Redmi Note เจ็ด มาพร้อมกับสเปคที่คุ้มค่าในราคาที่กระชับมิตรมากๆครับ กับราคาเริ่มต้นเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับแรม สามกิกะไบต์ เนื้อที่ภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ ครับ และในรุ่นท็อปสุดนะครับ อย่างเช่นรุ่นที่ผมใช้อยู่จะเป็นรุ่นแรม สี่ กิกะไบต์ และก็เนื้อที่ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กับราคาค่าตัว หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทในตอนนั้นนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่มีความคุ้มค่าสำหรับการซื้อมาใช้จริงๆ และณปัจจุบันนี้นะครับ เราก็มาถึง smartphone Redmi Note Series รุ่นปัจจุบัน Redmi Note สิบสอง Series ครับ smartphone เครื่องนี้ที่อยู่ในมือผมก็คือ Redmi Note สิบสอง มาพร้อมกับแรมภายใน หก กิกะไบต์ เนื้อที่ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ครับ กับค่าตัวที่ยังคงคุ้มค่าเหมือนเดิมนั่นก็คือ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากใครอยากรู้ว่า smartphone รุ่นนี้จะมีอะไรที่โดดเด่นและคุ้มค่าขนาดไหนไปรับชมรีวิว Redmi Note สิบสอง ไปพร้อมกันครับ Redmi Note สิบสอง ยังคงความคุ้มค่าในการใช้งานและก็ประสบการณ์ในการใช้งานที่ยอดเยี่ยมครับ กับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และอัตรา Refresh สามารถปรับเองได้ตั้งแต่ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้เหมาะสมกับคอนเทนต์หรือแอปพลิเคชันที่เรากำลังใช้งานอยู่ และยังช่วยประหยัดพลังงานในการใช้งาน นอกจากนี้นะครับ หากเรานำ Redmi Note สิบสอง ตัวนี้ออกไปสู้แดดเนี่ยนี่คือหนึ่งใน smartphone ระดับกลางที่สามารถสู้แดดได้เป็นอย่างดี กับหน้าจอที่ให้ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ในระดับ หนึ่งพันสองร้อย นิต ทำให้เราหายกังวลได้เลยครับ เวลาที่เราเจอแดดจ้า หรือว่าเวลาที่เราใช้กลางแจ้งแล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็น หรือว่าต้องเพ่งมากๆ หรือว่าต้องเอามือมาบังอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เกิดกับ smartphone ตัวนี้ครับ เพราะว่าความสว่างหน้าจอเขาสูงมากจริงๆ และสำหรับใครที่แบบเป็นสายตกแต่งภาพหรือว่าตัดต่อวิดีโอ และต้องการหน้าจอที่มีความยอดเยี่ยมในเรื่องของค่าสีนะครับ Redmi Note สิบสอง ตัวนี้ยังคงมาพร้อมกับหน้าจอมาตรฐานสี ดี ซี ไอ พี สาม ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าเวลาที่เราตกแต่งภาพอยู่ และเราต้องการให้สีมันมีความเที่ยงตรงเวลาที่เราดูเครื่องอื่นๆ ที่มาพร้อมกับมาตรฐานสี ดี ซี ไอ พี สาม เหมือนกัน จะได้ภาพได้โทนสีที่ใกล้เคียงกันเวลาที่เราตกแต่งจาก Redmi Note สิบสอง เครื่องนี้นะครับ นอกจากหน้าจอที่ Redmi Note 12 ตัวนี้เก่งแล้วนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานเขาก็เก่งไม่แพ้กัน คือ Redmi Note 12 ตัวนี้มาพร้อมกับ เอส โอ ซี ที่เราใช้งานเป็น Snapdragon 685 ครับ แล้วก็มี RAM ภายใน หก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ และก็เนื้อที่ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ เป็นเนื้อที่แบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง มั่นใจในเรื่องของประสิทธิภาพความเร็วในการใช้งาน และก็ Multitasking ที่เราสามารถเปลี่ยนแอปใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องตัว แล้วก็ใช้งานหลายแอปพร้อมกันได้นะครับ ส่วนเรื่องของความแรงเวลาที่เรานำมาเล่นเกม Redmi Note 12 ตัวนี้มีประสิทธิภาพที่สูงกว่า MediaTek Helio จี แปดสิบแปด ของสมาร์ทโฟนในราคาใกล้ๆกัน สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทำให้เรามั่นใจได้เลยครับว่าเวลาที่เราจะต้องการนำไปเล่นเกมในระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส หรือว่ากราฟิกระดับกลางภาพสวยๆหน่อยอย่างเงี้ยก็สามารถเล่นได้ อย่างเช่นเกม eFootball นะครับ เราสามารถปรับกราฟิกสุด frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส เล่นได้อย่างลื่นไหล หรือจะเป็นเกมอื่นๆ เราก็สามารถปรับกราฟิกที่เราสามารถเล่นได้ในระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้อย่างสบายๆ สำหรับ Snapdragon 685 ที่อยู่ใน Redmi Note 12 เครื่องนี้ ส่วนประสบการณ์ที่เราจะได้รับในการใช้งาน Redmi Note 12 ที่มาพร้อมกับ Android 13 ครอบทับด้วย MIUI สิบสี่ ตัวนี้ถือว่าเป็น ยู ไอ ที่มีความลื่นไหลขึ้นจาก MIUI รุ่นก่อนๆ ถือว่าโอเคขึ้นมาเยอะเลยสำหรับ MIUI จากทาง Xiaomi ณ ปัจจุบันนี้ และในส่วนของแบตเตอรี่ Redmi Note 12 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ภายใน ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์ ครับ รองรับการชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จจนแบตเตอรี่เต็มเนี่ยไม่ถึง หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที ทำให้เราอุ่นใจได้เลยครับว่านี่เป็นสมาร์ทโฟนที่ให้แบตมาเยอะใช้งานได้อึดพร้อมลุยในแต่ละวันและ และแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับกับ เอส โอ ซี ที่ไม่ได้กินพลังงานจนโอเวอร์ สามารถใช้งานเต็มวันได้อย่างสบายจริงๆสำหรับ Redmi Note 12 เครื่องนี้นะครับที่เป็นรุ่น สี่ จี แอล ที อี ส่วนการเชื่อมต่อและสายอื่นๆนะครับ Redmi Note 12 รองรับการใช้งาน เอ็น เอฟ ซี ภายในตัว แล้วก็มี Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดศูนย์ แล้วก็รองรับการค้นหาตำแหน่งผ่าน จี พี เอส GLONASS Galileo ส่วนตัวเครื่องของ Redmi Note 12 เครื่องนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยเขาครอบทับด้วยกระจกหน้าจอ Gorilla Glass สาม ครับ ก็มีความทนทานระดับหนึ่ง ส่วนเฟรมเครื่องนะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยครับ และพอร์ตต่างๆในการใช้งานยังคงมาพร้อมกับ Audio Jack ให้เราเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ให้เราเหมือนเดิม ส่วนการขับลำโพงนะครับ เขาขับผ่านลำโพงด้านล่างตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ลำโพงคู่ ซึ่งเสียงที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของมิติก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยเอ่อครบรสเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ save cost ของทาง Xiaomi เองเนาะ สำหรับเสียงจะออกมาเป็นยังไงก็ลองไปฟังกันครับ และเราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายในคลิปวันนี้ก็คือเรื่องของกล้องครับ กล้องของ Redmi Note 12 เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์เลนส์หลักเป็น Samsung ISOCELL เจ เอ็น วัน ครับ มีความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งต่อ สองจุดเจ็ดหก นิ้ว ขนาดพิกเซล ศูนย์จุดหกสี่ ไมครอน และใช้เทคนิคการรวมพิกเซลครับทำให้มีขนาดพิกเซลที่ใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งจุดสองแปด ไมครอนครับ การถ่ายภาพทั้งช่วงแสงดีแสงน้อยถือว่าทำได้ดีมากๆสำหรับกล้องเลนส์นี้ ส่วนกล้องตัวรองจะเป็นกล้อง Ultra Wide แปด เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดสอง มีมุมมองความกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งต่อ สี่ นิ้ว และมีขนาดพิกเซล หนึ่งจุดหนึ่งสอง ไมครอน เป็นเซ็นเซอร์ OmniVision โอ วี ศูนย์ แปด ดี ครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ในการถ่ายช่วงแสงดีเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลย แต่เวลาที่เราเจอช่วงแสงน้อยนะครับ ก็อาจจะมี noise ที่เยอะหน่อย แล้วก็การเก็บรายละเอียดอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ และกล้องตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง macro สอง เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ครับ กล้องตัวนี้ก็ต้องเป็นช่วงจังหวะที่แสงดีมากๆ ถึงจะให้ภาพที่โอเคในการใช้งานได้ ส่วนการซูมนะครับ ทั้งหมดจะเป็นการซูมแบบดิจิตอลซูม ซึ่งระยะที่เราสามารถหวังผลได้จาก Redmi Note 12 ตัวนี้ ในระยะที่ไม่เกิน สี่ เท่าเนี่ย มันยังคงเป็นระยะที่โอเค ที่ภาพยังพอสามารถนำมาใช้งานได้ และยังพอดูดีอยู่สำหรับ Redmi Note 12 เครื่องนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิว Redmi Note 12 ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครมีอะไรสงสัยนะครับ หรือว่าอยากคุยกัน คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แล้วเราจะไปตอบทันทีครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย หรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนผมนะครับ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่ทาง YouTube โดยตรงก็ได้เช่นกันครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ